เดี๋ยวนี้ผมใช้แค่3 ลูก
อืม
เดี๋ยวนี้
3 ลูก
ใช่ครับแต่10ไร่
10ไร่เนี่ยใช้แค่3
ครับ
ลูกนะคะ
ครับผม
เพราะอะไรคะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่จังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ เดี๋ยวเรามาพบกับผู้ใช้ผลิตภัณฑ์บานเย็นนะคะ ตัวจริงเสียงจริงที่ใช้มานานกว่า 3 ปีนะคะ เดี๋ยวเราไปพบกับคุณลุงกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณลุงก่อนที่คุณลุงจะใช้บานเย็นนะคะ
สวัสดีครับ
ข้าวเป็นยังไงบ้างคะเมื่อก่อน
ก็ก่อนที่ใช้นี่มันก็ผลผลิตก็ไม่ได้อะไรมันก็พอได้ก็พออยู่ได้ไปวันๆ
ค่ะ
แต่ว่าผลผลิตมันก็ไม่ได้เต็มที่
อ๋อ
มันยังไงเราก็ไม่รู้ว่าตัวนี้มันมาตอนไหนเราก็ไม่รู้
ค่ะ คุณลุงทำนามากี่ปีแล้วคะ
ก็20 ถึง 30 ปีแล้วครับ
20-30 ปีแล้วเนาะเคยได้ผลผลิต
ครับ
ประมาณเท่าไหร่คะ
ก่อน ที่ไม่ได้ใช้ก็อยู่เกณฑ์70 80อยู่เกณฑ์นี้เนี่ย
70-80 ถังเนาะ
ครับ
แล้วหลังจากที่ใช้บานเย็นเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ รู้สึกว่าดีมันก็ได้ดีขึ้นมาเรื่อยๆมันก็ตอนนี้มันก็ได้ถึงเป็นร้อย
อ๋อ อ๋อ 100ถังขึ้น
ร้อยกว่าถังครับ
ค่ะ
100ถังขึ้น
ได้ 100ถังขึ้นเนาะได้ข้าวนะคะ
ครับ
ตอนนี้คุณลุงก็ยังใช้อยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับตอนนี้ก็ยังใช้อยู่ครับ
อันนี้เป็นกล่องที่คุณลุงใช้จริงๆเนาะ แต่ยังใช้ไม่หมดนะคะ
ใช่ครับ ยังใช้ไม่หมดก็ใช้เรื่อยๆตอนนี้
1 กล่องจะมี5ซองใช่ไหมคะ
ครับผมครับ
แล้วซองหนึ่งนี่คุณลุงใช้กี่ไร่
ตอนนี้ใช้อยู่5 ไร่ครับ
1ซองใช้5ไร่เนาะ
ครับผม
อ๋อ แล้วก็คือใช้แบบผสมน้ำใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ค่ะ ผสมน้ำฉีดนะคะ
ครับ ก็กล่องนึงก็ได้20 ไร่
นี่ก็จะมีซองที่คุณลุงแกะใช้แล้วด้วยนะคะ
ครับ เพราะว่าเราใช้ฉีดอะไรก็ช่างก็ให้ผสมเรื่อย
อืม ผลผลิตมันก็ได้มากขึ้นเนาะ
ๆใช่ครับผลผลิตมันก็ได้ขึ้น
ค่ะแล้ว ก่อนที่ใช้บานเย็นนะคะ ใส่ปุ๋ยเยอะไหมคะ
ก่อนใช้บานเย็นก็ปุ๋ยก็ใช้เยอะ ปกติข้าวนี่ผมใช้แต่ก่อนนี่ใช้66 ลูก7 ลูกต่อ10 ไร่มันสองรอบเดี๋ยวนี้ผมใช้แค่3
ค่ะ
ลูก
อืม
เดี๋ยวนี้
3 ลูก
ใช่ครับแต่10ไร่
10ไร่เนี่ยใช้แค่3
ครับ
ลูกนะคะ
ครับผม
เพราะอะไรคะ
เพราะว่ามันใช้ตัวนี้ไปคราวนี้รู้สึกว่ามัน ผมก็ไม่รู้มันจะปรับสภาพดินหรือเปล่าน่าจะปรับสภาพดินให้ดินมันร่วนซุย
ค่ะ
ตัวพอดีข้าวมันขึ้นมาก็รู้สึกว่ามันจะงาม
อืม
งามดีที่เรายังไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะ
ค่ะ
มันก็รู้สึกว่า มันจะเคี่ยวอยู่ตลอด แล้วก็เอ๊ะมันก็น่าจะถูกกับยาตัวนี้แล้วผมก็เราใช้มาตลอด
อืม ค่ะ ใช้มาตลอดเลย
แล้วก็ปุ๋ยก็ไม่ได้ใช้เท่าไหร่
อ๋อปุ๋ยก็คือใช้ปุ๋ยน้อยลง
ก็เบาปุ๋ยลงมา ใช่ครับ
ค่ะ แล้วก็ใช้บานเย็นนะคะ
ครับ
ทำให้ผลผลิตมากขึ้น
มากขึ้น
แล้วก็ประหยัดปุ๋ยด้วย
ใช่ครับ
ค่ะ แล้วดินก็ดีด้วยนะคะ เพราะว่าเราใช้ทั้งสารปรับสภาพดินด้วย
ใช่
แล้วก็เพิ่มผลผลิตด้วยใช่ไหมคะ
ครับ ครับผมครับ
ค่ะ สำหรับเกษตรกรท่านใดนะคะ ที่มีปัญหาพืชไม่โต ผลผลิตได้น้อยนะคะ หรือว่าใครที่สนใจอยากทดลองใช้บานเย็นนะคะ ติดต่อตามเบอร์โทรด้านล่างได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ